สวัสดีครับ โอ้ <laughs> ชื่อจริงจัง ถ่ายคลิป โอ้ถ่ายคลิปครั้งแรกครับมาแล้ว เขาเอิญอย่างว่า มาครับ กินพริกอ่อง พริกอ่องเต็มกันครับวันนี้ ถ่ายคลิปครั้งแรกครับ ผมมีใครสอนครั้งแรก อืม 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 มา กินเต็มกันแล้วครับเนี่ย อันนี้โอ้ยอย่างครับเนี่ยผัก <laughs> ผัก อืม ก็เป็นเนื้ออืม ถ่ายคลิปครั้งแรกครับ บ่เคย อยู่ดีเขากับ บอกเขามาถ่ายอะครั้งแรกเขาไม่ถ่ายเป็นนะอือหือ ข้าวซุปเปอร์เซฟเอ้ยข้าวเหนียวมาอีกแล้วครับเนี่ยอืมอืม ไข่ครับเนี่ยไข่ ไข่ครับเอ๊ะเอ๊ะ โอ้โห โอ้ สิติดคอครับใจเย็นหยอกหยอกหลอกหลอก อืมพี่อองก่อนครับ อืม ตามด้วยไข่ อืม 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 อืมไข่ ไข่ครับไข่อืมอืม เติมน้ำมันเยอะครับ อืม อืม โอ้ มันถ่ายมันถ่ายยากขนาดนี้เลยบอกครับคลิป ครั้งแรกก็เป็นซีเดียวเว้ย ใหญ่ๆนะ เคยกินนะครับเนี่ย บีบ มันแบนๆอีนี่นะเนี่ยตุ้ยเนี่ยมันนี่ตุ้ยมันเข้าไปเนี่ย โอ้โห อืม อืม พักเหรอ อืม อร่อยภาษาไทยภาษาเหนือของ อีกอ่ะหม้อขนาด ใคร อืม ถ่ายครั้งแรกก็อายอายซะอีกนะครับ อืม อืม ไม่เคยถ่ายคลิปเลยครับครั้งแรกอายอายอยู่อายอยู่เด้อ บีบ ปิ๊งปิ๊ง <laughs> นี่นะ ใส่ ใส่มันเข้าไปเนี่ย โอ้โมเมนต์นี่มันหุ่นดังเข้าไปได้เข้าปากเนี่ย อืม ตามเนี่ย อืมกระเด็นพัก อืม เล่นเองอะขำเองนะครับข้างแรกอายอายมากล้าหายหรอกคลิปอ่ะ อืม ครับมียังผิดพลาดกับขออภัยไปทางนี้นะครับ ผมไม่เคยถ่ายคลิปนะครั้งแรกครับอืม เพราะอืม คลิปปาก พอก่อนนะครับวันนี้ คลิปต่อไป ติดตามดูว่าจะกินอย่างที่นี่นะ คลิปที่สอง แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ติดตามนะครับ สวัสดีครับอ้าวใช่อีกแล้ว บ๊ายบาย